สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ali's Magic Moment ค่ะ วันนี้เนาะเราก็จะมาดูดวงรายเดือนนะคะของเพื่อนๆที่เกิดราศีสิงห์กันเนาะว่าในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ดวงของเพื่อนๆจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ในช่วงนี้ก็มีหลายอย่างเลยเนาะทั้งโรคระบาดเอ่ยน้ำท่วมเอ่ยยังไงเพื่อนๆก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ อ่ะก่อนจะไปดูคำทำนายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆไว้ให้แม่หมอด้วยนะ โอเคมาเริ่มกันเลยค่ะ เอาที่เรื่องแรกเป็นเรื่องการเงินก่อนเลยเนาะ อืม เรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้ค่ะอ่ะ โอเคเรื่องการเงินเราว่าค่อนข้างจะวุ่นวายค่ะโดยเฉพาะใครที่มีลูกหนี้หรือมีปัญหาการเงินบางอย่างอยู่เนี่ยเรื่องจะค่อนข้างวุ่นวายแล้วก็ไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดเท่าไหร่ซึ่งภาระโดยส่วนใหญ่เกี่ยวกับการเงินน่ะมันตกที่เราคนเดียวเนาะจากใบเนี้ยเออในเดือนเนี้ยค่อนข้างจะฉุกละหุกวุ่นวายค่ะถึงแม้จะมีเงินเข้านะถามว่ามีเข้าไหมมีเข้าเออเงินยังคงเข้าอยู่แต่เหมือนมัน เราจัดการอะไรได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนการจัดการหนี้สินหรือแม้กระทั่งการมีลูกหนี้อ่ะยิ่งโดยเฉพาะคนที่มีลูกหนี้อ่ะมีสิทธิ์มากเลยที่จะมีเรื่องวุ่นวายทวงเงินไม่ได้หรือเขาไม่ทำตามสัญญาค่ะ เออ ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระมัดระวังไว้เนาะด้วยคนราศีสิงห์อ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเพื่อนเยอะเพื่อนพ้องเยอะ เป็นคนตรงๆปากร้ายแต่ใจดี ตรงนี้แหละระวังคนจะเอาจุดนี้มาเอาเปรียบเออมาเอาเปรียบเราในเดือนนี้ได้นะคะ โอเค อันนี้เป็นภาพรวมในเรื่องการเงินเนาะอ่ะต่อมามาดูการงานกันหน่อย โอเค การงานเนี่ยอ้อยังถือว่าออกมาดีเนาะเพราะว่าสองใบแรกที่ออกมาค่ะก็ยังบอกว่าเรายังจัดการเรื่องงานได้อยู่เรื่องงานเนี่ยถึงจะเหนื่อยมากขนาดไหนแต่ด้วยความที่คนราศีสิงห์อะตัดสินใจเร็วทำงานว่องไวอะ อันนี้ก็จะไปเข้าตาผู้ใหญ่เออหรือเข้าตาลูกค้าไม่รู้ล่ะ แต่มันจะทำให้ผลงานเราอะออกมาดีเออเรารู้สึกว่าเออไอความเหนื่อยที่ทุ่มเทไปอะคุ้มแต่งานหนักค่ะ งานหนักจริงๆจากใบนี้งานหนักแน่นอนเนาะ ความขยันที่มีอยู่อาจจะไม่พอค่ะแต่อย่างน้อยในเรื่องงานมีตัวช่วยดีก็คือผู้ใหญ่รุ่นพี่จะให้ความเมตตาช่วยเหลือเป็นอย่างดีถ้าต้องติดต่อพูดคุยกับลูกค้า ก็ออกมาในทิศทางที่ดีค่ะลูกค้าค่อนข้างจะพอใจเนาะแต่บอกเลยเรื่องงานนะเดือนนี้เราชาวราศีสิงห์ต้องใส่เต็ม เท่านั้น อืม โอเค เดี๋ยวมาดูในเรื่องของความรักนะคะ ว่าความรักของชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เออ เราขอเริ่มที่คนโสดก่อนนะ เริ่มที่คนโสดก่อนเลย คนมีคู่รอแป๊บเดียวจ้ะ มา สำหรับคนโสด เอาล่ะ เปิดมาแบบนี้ เออ ความรักของคุณจริงๆมันอาจจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล เรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่คุ้นเคย เป็นอะไรที่รู้จักกันอยู่แล้ว อาจจะไม่ถึงขั้นเป็นแฟนเก่าซะทีเดียวหรอกค่ะ แต่อาจจะเป็นคนที่เคยเคยคุยกันบ้าง หรือสนิทชิดเชื้อคุ้นเคยกันอยู่แล้ว เออ ถ้าในกรณีที่คุณยังโสดเลยเนี่ย เป็นไปได้มากว่าเขาจะอยู่ไกล อ่า เขาจะอยู่ไกล เขาจะ จะถึงจะรู้จักกันแล้ว แต่อาจจะไม่ได้เจอกันทุกวันอะไรเงี้ย ไม่ใช่แบบนั้นนะ เขาอาจจะอยู่ไกล แต่ก็ เอ่อ คนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ มีสองเคส เคสแรกคืออายุเยอะกว่า เออ อายุเยอะกว่าหลายปีหน่อย สี่ห้า ปีเป็นต้นไปเนี่ย กับเคสที่สองคือความรักที่กำลังจะเข้ามาค่ะ จะเข้ามาช้าค่ะ ช้ามาก แล้วก็อาจจะเป็นอะไรที่ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อึดอัดยืดยาดนะ เออ แต่มีสิทธิ์พบคู่ที่อายุเยอะกว่าและฐานะดีกว่านะคะ ถ้าเจอคนเกณฑ์ประมาณนี้ก็ เออ พูดคุยลองทำความรู้จักไว้ก่อนไม่เสียหายนะ คนที่เข้ามาในช่วงนี้ถือว่าดีค่ะ อาจจะได้มีการเกื้อหนุนกันในอนาคตเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเคสคนมีคู่บ้าง เออ มาดูเคสคนมีคู่บ้างว่าเป็นยังไงในเรื่องของความรัก อ่ะ มาเลย โอเค สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าความรักไปได้ดีค่ะ มีกระทบกัน กระทบกระทั่งกันบ้างตามภาษาลิ้นกับฟันเนาะ ซึ่งในเรื่องที่จะแบบมีปัญหากันหรือมีเรื่องที่ต้องให้ discuss กันเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร เป็นเรื่องที่บางทีเราก็แบบไม่ค่อยโอเคกันอยู่แล้ว ก็ควรจะพูดคุยให้มันเคลียร์เนาะ อืมโอเค ส่วนสองใบนี้ค่ะ พูดว่าดีเลย ยิ่งในเคสของคนที่ทำอะไรร่วมกัน ทำธุรกิจร่วมกันน่ะ จะยิ่งเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นค่ะ เออ ถ้าใครอยากจะมีน้อง เตรียมตัวขอน้องได้เลย ไม่ว่าจะเป็นขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือจะไปหาคุณหมอ อันนี้เอาตามสะดวกนะคะ แต่เราว่ามีเกณฑ์สูงมากที่สำหรับคนที่หวังเรื่องข่าวดีเกี่ยวกับเบบีนะ สองใบเนี่ย มีเกณฑ์สูงมากเลย อ่า อีกอย่างหนึ่งให้ระวังไว้ค่ะว่าเรารู้สึกว่าคู่ของคุณเนี่ย เขากำลังอยากได้หรือต้องการอะไรบางอย่าง แล้วก็ดูเขาเนี่ยจะอ้อนขอเอาจนได้นะ อือหือ มีวิธีมีคำหวานต่างๆมาอ้อนขอเอาจนได้ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ สิ่งที่เขาจะขอไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะ เออ ไม่ใช่เรื่องไม่ดี อันไหนยอมเขาได้ก็ยอมเขาไปนะคะ อืม แต่ก็ถือออกมา อ่า โดยรวมอะ ถือว่ามีความสุขดีเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องหัวข้อต่อมาเลยเกี่ยวกับเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะ ของคนราศีสิงห์ในเดือนนี้เนาะ โอเค อ่า เปิดออกมาขนาดนี้ อันแรกคือเราเป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะคะ เอ่อ ถ้าใครมีโรคประจำตัว หรือมีคนในครอบครัวค่ะ ที่เป็นโรคประจำตัวบางอย่าง เช่นความดันหัวใจอะไรแบบเนี้ย ให้ระวังว่าโรคนั้นน่ะมันจะส่งต่อมาถึงเราได้อย่างง่ายดายเลย เพราะว่าวิถีสไตล์การกินของเราความเครียดของเราต่างๆเนาะ เออ อีกอันนึงค่ะที่อยากจะให้ระมัดระวังก็คือการไว้ใจคนอื่นมากเกินไปอะค่ะ จะทำให้ตัวเองเดือดร้อนที่หลัง อืม เอ่อ เป็นไปได้งดปาร์ตี้ งดกินดื่มของมึนเมาจะดีที่สุดนะคะ เนาะ ในช่วงนี้นะ จะเอาปัญหามาให้แหละ เออ ส่วนเรื่องงาน ขอให้อดทนหน่อย เดี๋ยวพอผ่านจังหวะวุ่นๆตรงนี้ไปได้อะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องสุดท้ายกันว่า ทำบุญแบบไหนนะ ถึงจะเสริมดวงของคนราศีสิงห์ได้เนาะ อ่า จากตรงนี้นะคะ ไม่ไกลไม่ไกลค่ะ ทำบุญกับผู้ใหญ่ในบ้านค่ะ เช่น อ่า การไปตอบแทน ไปล้างเท้าคุณแม่ คุณพ่อ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายได้หมดเลยเนาะ ใครก็ตามที่เราเคารพนับถือ เอาของขวัญ เอาความดี ความชื่นใจไปฝากท่านนะคะ ประมาณนี้เนาะ ทำให้ท่านมีความสุขอย่างเงี้ย เออ อย่างที่สองก็คือ ทำบุญเกี่ยวกับการทำนุบำรุงสถานที่ส่วนรวม เช่นโรงพยาบาล อ่า สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า วัด โรงเรียน พวกนี้ค่ะ ที่ต้องการการความช่วยเหลือหรือการทำนุบำรุงอ่ะ ก็จะช่วยเสริมดวงทำให้อุปสรรคที่มันจะเกิดกับงานที่เราพูดไปเมื่อกี้ มันผ่านพ้นไปได้ดีมากขึ้น แล้วก็เร็วมากขึ้นนะคะ โอเค อันนี้ก็คือภาพรวมสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์เนาะ ค่ะ ในช่วงนี้อย่างที่เรารู้สถานการณ์ต่างๆวุ่นวายมาก เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆไว้ให้แม่หมอด้วยนะคะ เราขออวยพรให้เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะ ผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างไปได้นะคะ แล้วก็ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา มีแต่ความประสบความสำเร็จเข้ามาในทุกๆวันนะคะ โอเค วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ